ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำกล่าวขานที่บอกว่าคน 1% นะครับผมเอาในประเทศไทยแหละในประเทศไทยเนี่ยมี 1% ที่ครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดกว่า 80% ในประเทศ ส่วนคนอีก 99% ที่เหลือนั้นแชร์ทรัพยากรหรือทรัพย์สินที่เหลืออีกแค่หยิบมือหรือประมาณ 10-20% เท่านั้นนะครับนี่คือความจริงของโลกใบนี้นะครับผมคนรวยไม่ก็รวยแบบรวยสัสๆรวยโคตรๆนะครับผม
วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือแว่น OPHTUS นะครับผมใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม
ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 IDM ล้วนนักเตะหายากรับดึงนักเตะขายไม่ออกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับและคนแบบพวกเราล่ะที่หาเช้ากินค่ำจะมีเงินกินข้าวเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เงินเดือนสิ้นเดือนจะออกหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่รุนแรงนะครับผมท่านผู้ชมผมได้แค่ฝันว่ะได้แค่ฝันถึงสิ่งนี้จริงๆว่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะในเมื่อไม่มีตังค์ซื้ออยู่แล้วนะครับตอเรสไอคอนเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ full team ที่มีเฟอร์นันโดตอเรสคนจนนะครับท่านผู้ชมผมมีเงินแค่40 ล้านผมจะไปซื้อได้ยังไงวะโอ้โหตอเรสไอ้นี่ยังไม่มีตังค์ซื้อเลย NHD เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมซื้อละ <laughs> ว่ากลัวมันไม่มีขายไงเดี๋ยวมาลองดูนะว่ามันจะเก่งทรงเดียวกับไอคอนหรือเปล่านะเพราะว่าตอเรสเนี่ยมันเปลี่ยนทรงผมแล้วนะตอนแรกมันไม่ใช่ทรงผมนี้ใช่ปะ NHD เนี่ยมันเปลี่ยนทรงผมเป็นทรงผมเดียวกับไอคอนเลยนะครับเดี๋ยวเอามาหาช่องแทนตอเรสไอคอนนะครับแล้วก็ตัวที่จะมาแทง killer pass ให้เฟอร์โรตอเรสเนี่ยแน่นอนครับจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่อินเนสตา NHD นะฮะนี่เป็นไงผมซื้อไปแล้วนะครับราคาไม่แพงนะมีขายด้วยพลังก็ดูดีอยู่นะไม่ได้แย่นะ playmaker ก็มาเทคนิค dribbler ก็มี finesse shot ก็มีนี่เอามาแทง killer pass ส่งสั้นเกือบ100เหมือนกันนะส่งไกลประมาณ 97นะครับผมคือเอาง่ายเลยผมมาทำ full สเปนโบราณเลยนะครับผมมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่ามันต้องเฟี้ยวสุดๆนะฮะอุ้ยมีดาวิดบิยาด้วยโอ้ตกใจทำไมวะเนี่ยกูเป็นคนซื้อมาเองกับมือเป็นไงเอามาเล่นปีกครับเพราะว่ากองหน้าตัวหาช่องมันต้องเป็นเฟอร์โนตอเรสนี่เป็นไงบอก5 ดาวนะ finesse shot ก็มานะครับเฮ้ยสองเท้าด้วยเหรอโอ้ไม่โหดเกินดาวิดบิยาครับแล้วหนูรู้จักปะถ้าแบบคนแก่ๆหน่อยน่าจะรู้จักนะใครรู้จักคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมว่าเฟอร์โนตอเรสไอคอนเนี่ยราคามันจะไปถึง1 ล้านล้านหรือเปล่านะฮะเมื่อวาน 300,000นะวันนี้เกือบ 800,000แล้ววะไอ้เหี้ยวันเดียวอ่ะมันขึ้นมาแบบ มันเกินไป อันนี้ผมคัดมาแต่อายุเยอะๆนะทุกคนนี่น่าจะอายุเกิน35 ปีหมดเลยนะครับดาบิดบิยานะครับแล้วก็ซานติคานโซราไม่รู้เลิกเล่นไปยังนะครับนี่โหพลังไม่โคตรเยอะ ท่านผู้ชมอันนี้ได้โบนัสทีมสเปนด้วยนะฮะท่านผู้ชมกลางรับเป็นบุสเกตนะครับผมเล่นคู่กับวาเรโร่นะครับอันนี้ผม search อายุนะมันก็เลยได้เป็นตัวนี้มานะตัวนี้มันบวก5 ดาวแล้วก็อายุแก่นะครับผมอายุแก่เคยอยู่ฟิออเรติน่าอินเตอร์วิลเวสบอมบิดอัลเบียนด้วยนะครับผมริวมาดริดทีมซีก็มานะฮะสมัยดาวรุ่งนะก็เคยเป็นเด็กปั้นของริวมาดริดไงแบ็กซ้ายก็นาโชมอนเรลนะครับผมแล้วก็เฟอร์โดเอโร่ คาเลสปูโย ลามอส คาซิยาสนะครับผมประมาณนี้นะ team color เป็นสเปนนะครับ11 ตัวเลยนะเนี่ย11 ตัว อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นได้แค่นี้นะ จริงๆมันต้องได้หมดนี่นะ overall 3 ส่งสั้นเข้าสกัดนะครับ แต่ว่ามันต้องปลดล็อกก่อนแท็กติกนักเตะต้องมีชาบีกับฟาเบกัส ชาบีไม่มีปีปกติไม่มีต้องรอก่อนฟาเบกัสก็ไม่เอานะครับผมไม่เอาเบื่อแล้วฟาเบกัสมึงหาเพชรไอ้ตมดิเฮ้ยมึงจะเล่นแต่ตัวเดิมๆเหรอโอ้รู้จักออกจาก comfort zone หรือเปล่าไอ้น้องฮะคนเรามันต้องแบบว่ากล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างดิ แท็กติกทีมเนี่ยผมเป็นไงกูขึ้นไปก่อนไปเลยแล้วกันจ่าไม่ทำงานหรอครับโอ้โควิดน้องแพทพี่ไปทำอะไรครับน้องอยู่แต่บ้านเนี่ยกูอยากทำงานจะตายห่าแล้วเนี่ยน้องโคตรอยากทำเลยเกิดมาไม่เคยอยากทำงานเท่านี้มาก่อนพี่ขอแสดง พี่เฮ้ยกูขอร้องละพี่ โอเคกูเปลี่ยนก็ได้ไอ้ เอาเปลี่ยนนาทีสุดท้ายโอ้เพื่อนโอ้กูขึ้นเลยไอ้เหี้ยโอ้ฟูอะไรเนี่ยฟูบาซ่าเหรอได้ดิมันเล่นลิ้นว่ะท่านผู้ชมผมไม่ต้องสั่งสอนมันสักนิดหน่อยแล้วว่ะผมไม่ไหวแล้วว่ะเอ้ยวันนี้ช่วงนี้ผมแบบเหมือนเขาเป็นเมนอะท่านผู้ชมเข้าใจปะอยากทำงานก็ไม่ได้ทำเข้าใจไหมไอ้คนนี้ก็เล่นลิ้นด้วยนะผมตอนแรกบอกไม่เปลี่ยนชุดไอ้เหี้ยมาเปลี่ยนวินาทีสุดท้ายโอ้ มันเกินไป ได้ดิใจกู เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไงโอเคเฮ้ยมันวิ่งวิ่งวิ่งเลยมาได้ไงเลยเส้นอ่ะเฮ้ยไปล้ำเส้นท่านผู้ชมเห็นปะมันวิ่งเลยเส้นไอ้เหี้ยไอ้ไม่โป๊วะฮัลโหลเจอโฟนโดตอเลสกูหน่อย ตอเลสไอคอนทรงผมนี้ปะวะน่าจะใช่นะ อุ้ยใครวะเนี่ย หัวโล้นนะฮะ อุ้ยดูดิอุ้ยเอาอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูหลุดเฉยอ๋อล่วง เฮ้ยแผนมันเฮ้ยกูงงแผน เฮ้ยแผนไม่เคยเจอว่ะเฮ้ยไอตัวนี้มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ มันมีแผนแพทย์ใหม่มาว่ะ เฮ้ยมันบังว่ะเฮ้ยมันโอ้ยตัวนี้มันเอาสุดๆมันเล่นลิ้นโอ้ยไปเฮ้ยกูโดนโอ้โหกันยัดเดี๋ยวเกิน เฮ้ยตัวนี้แม่งเอาว่ะเฮ้ยมันประมาทไม่ได้ครับ กูประมาทไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยหม่งได้ไงแผนนี้มันหม่งยากไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยแผนหม่งยากแต่หม่งได้ว่ะโอ้ยโอ้โหดูดิโอ้ยตอนเล็กกูล่วงเฉยเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้ไอตัวนี้แม่ง โอ้ยิ่งเล่นยิ่งโมโหครับผมบอกเลยผมต้องสั่งสอนมันสักนิดนึงฮะให้มันรู้ว่าอุ้ยแผนเยอะเลยแม่งเยอะจัดท่านผู้ชมกูส่งไปยังไงวะเนี่ยเห็นปะ เมื่อกี้แบบว่าอิเดียต้าหลุดแบบงงๆแล้วผมก็เอากูหลุดได้ไง นะฮะ ดูดิแผนนี้อะไรวะเออมันเยอะเกิน ไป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 เอาคาโซล่าวิ่งกลับอีกโอ้ยโอ้ผมไม่เคยเจอกับสิ่งนี้ป่ะเฮ้ยกูงงเลย เฮ้ยกูงงว่ะเดี๋ยวผมขอเอาตัวแป๊บเฮ้ยแผนมันน่าสนใจฮะเดี๋ยวต้องก๊อปแผนไปเล่นนะท่านผู้ชม ผมบอกเลย เดี๋ยวค่อยคลิปอื่นนะเดี๋ยวคลิปนี้ขอปราบไปก่อนได้ข่าวว่าเฟี้ยวเหรอโอ้โหดูดิ เนต้า ไม่ไหวอะ เฮ้ยโหมันเอา เดี๋ยวอยู่ยากฮะ โบคาโบคาวันโลโบคา โอ้โหตอเลสหงายช่องดิเฮ้ยไปแล้วโอ้โหตอเลสหาช่องดีเกินหาช่องดีเกินกูปั่นเลย กูปั่นเลย โดนไปดิเพื่อนโอ้แผนมันแบบว่า โอ้หยุดตอเลสของผมไม่อยู่ครับ เฮ้ยตอเลสเอดีก็หาช่องดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละเอาละเฮ้ยตอเลสหาช่องโอ้โหมันเข้าเร็วเกินท่านผู้ชมเมื่อกี้ดูแต่ตอเลส ดูแต่ตอเลสไม่ได้ห่วงโอ้ยเดต้ายังไม่ลุกเลย เฮ้ยแก่แล้วบาดเจ็บ โอ้โหเจ็บโอ้โหมันเจ็บนานไปเพื่อน เจ็บนานไปเปล่า เฮ้ยลามอส เฮ้ยเดต้ามึงลุกได้แล้ว อิเนต้า อิเนต้าสวยแล้วบิบิยะ พาบอลขึ้นไป พาบอลขึ้นไป เอาดิโอ้โหแม่งแบ็คมัน โอ้โหไม่ไหววะ แล้วบิบิยะแม่งอืดฮะเมื่อกี้คือจะพาบอลไปต่อเลยแบบ กองหลังมันวิ่งไล่ทันอ่ะแน่นอนอ่ะ
บอลกลับไปที่หลุยส์
เฮ้ย
ซัวเรส
เฮ้ย โดดไปดิอ๋อ อะไรมาเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับ
การสละ เฮ้ยเฮ้ย โอเค
เกมขึ้นมาได้สวยเลย
โอ้โยเอา โอเคเฮ้ยมันเยอะมากเลยว่ะทำไมมันเยอะทุกที่เลยวะ ไปแล้วเปิดโดตเลสมาแล้วผ่านมาหนึ่ง
ดูทักษะของเขา
ผ่านมาสอง
เพลินตาเลยครับ
ผ่านมาสามเอาว่ะ โยกผ่านมาโอ้ยท่านผู้ชมไอ้เชี่ยตอเลสเอดีแบบอืดกว่าไอคอนแบบว่าสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชม ไอคอนนี่แบบว่าโอ้โหโคตรแม่เร็ว เฮ้ยโอ้โห
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
เชี่ยมันไม่หลงเลย เฮ้ยแผนมันแบบว่า ทำผมแบบมึนงงอะผมมึนงง เฮ้ยตอเลสตอเลส ตอเลสสวย โอ้โหไอ้เหี้ยตอเลสแบบว่าเบียดไม่ไหวว่ะ โอ้ถ้าเป็นตอเลสไอคอนนี่ผมบอกเลยว่าวิ่งมาเข้าข้างหลังแบบนี้นี่เรียบร้อยครับโดนชนร่วงอ่ะ โอ้ตอเลสเอดีคือทรงการหาช่องก็พอได้นะ แต่เรื่องความเร็วความคล่องความแข็งอ่ะแม่ง ยังทิ้งห่างกับตัว
บอลกลับไปที่หลุยส์ซัวเรส
ไอ้นี่เยอะว่ะ แสดงว่าตัวไอคอนเนี่ยมันโอ้โหไม่เฟี้ยวจริง ผมบอกเลย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมีตอเลสปีอื่นๆที่แบบว่าปีใหม่ๆออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะแจ่มอยู่นะเพราะว่าตอเลสเอดีเนี่ย
พาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
ดูการวิ่งอ่ะได้อยู่ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พวกเขารับมือกับความกดดันได้ดีแล้ว
ค่าพลังแม่งกากไง พลิก มันไม่ยอมให้พลิกเลยฮะ ตัวนี้
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
โอ้ยมันพลิกว่ะ ตัวนี้ เฮ้ยมันดึงลีลาก็มี เฮ้ย
ลิโอเนล เมสซี่
เฮ้ย เฮ้ยโอเคเอา เฮ้ย
เป็นโอกาสทองของเขา
อุ้ยเอา
ลุยส์ ซัวเรสทำได้ครับ
โอ้โดนเฉยป่ะไอ้ทำไมมันตัวมันเยอะจังวะ ท่านผู้ชม มันเยอะอะไม่รู้จะปิดตัวไหนเว้ย งงไปหมดแล้ว
ช้ากินแล้วนะครับ
แผนมันแน่นใช่เห็นปะ
สุดท้ายก็ว่า
มันแน่นสุดๆไปเลยอะคือผมแบบไม่มีพื้นที่ดูดิไอ้ยี่กูจ่ายตัวไหนบ้างเนี่ย
ควรจะ
แม่งแน่นสัสๆอะ
เสียงเลยนะครับยิงแบบนี้ครับโอ้
แน่นสัสๆอะ คือแน่นทั้งหน้าแน่นทั้งหลังอะกูงงไปหมดแล้วผมงงมาก
เลยครับ ซานติคาโซล่า
น้ำยม ดูนะไอ้กูจ่ายให้ใครได้บ้าง เฮ้ย
เลโลโบคา
ไม่มีตัวให้จ่าย
ติช
ไอ้เหี้ย กูจ่ายตัวไหนไม่ได้นาโชมอนเรียว
เมสซี่
เฮ้ยเห็นละเห็นช่องละ เห็นช่องแล้วรับได้เปล่าตอนเลสอู้ตอนเลสหาช่องดีเกินเห็นปะ ตอนเลสเคลื่อนที่ดีมากครับท่านผู้ชม ขนาด SD ยังเคลื่อนที่ดีขนาดนี้ เฮ้ยมีหวังอยู่นะคนสำหรับคนจนๆอย่างพวกเราครับที่แบบว่าไม่มีตังค์ซื้อไอคอนอะรอปีอื่นออกมานี่ผมว่าได้อยู่อะ ทรงแม่งดี
แล้วมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ทรงแม่งดี เดี๋ยวก่อน ขอปราบไปตัวนี้ก่อน
ได้อย่างยอด
มัวแต่อธิบายตอเลส
ต้องเสียไปลูกเติมไปสัก
เฮ้ย ชกไปหนึ่งที
แล้วเขาก็ถือว่าเป็นก่อน
บังบอลเกิน
ดาบิดวิยา
วิยะ ตอเลสอยู่ไหน โอ้โหแม่งเยอะ อิเนต้าเปลี่ยนไม่ไหวป่ะ
เซกิโอ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนต่อบอลกันใจเย็น
คาโซล่า
อุ้ยโอ้โหการสละเฮ้ยได้อยู่เมื่อกี้ แผนอะไรของมันวะเนี่ยผมจ่ายไม่ได้ท่านผู้ชม ดูดิ
อันเดรส อิเนสตา
ฝั่งนู้นละกัน บูเก็ต
เปิดบอลมาเลยครับ
โอ้โหยืนได้สวนไหมเนี่ย
เลโลโบคา
ตอเลสสวยตอเลสหาช่องเบียดโอ้โหเบียดไม่ไหวแม่งโคตรช้าไอ้ถ้าเป็นตัวไอคอนนะมึงเอ้ย แทงแบบสวยเลยว่าหาช่องดีอยู่ตอเลสตัวเนี้ย แต่ความเร็วแม่งกากขี้อ่ะ ออกอีกแล้ว โอ้โหผม
และผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ
งงเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
เหลือ
จับบอลโคตรกาก
เท่านั้น
เฮ้ยไม่ได้จริงหรอวะเกมนี้ เอาผ่านไปหมดเลยฮะท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอ้ เพลงสุดท้ายขอ เออ
มาเลยครับและการตัดบอลในจังหวะนี้
ตอนเล็ก หาช่อง
เกมกันได้เลยครับ
ไปเอาผมไม่ให้บุสเก็ตวะ จ่ายให้ตอนเล็กเฉยเมื่อกี้ผมให้บุสเก็ตเว้ยไอ้เหี้ย โอ้
ตรงนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ
โอ้จบแล้ว โอ้อินเนต้าไม่จ่ายบอลโคตรกาก
เรา
เมื่อกี้ผมให้บุสเก็ตเห็นป่ะบุสเก็ตแม่งวิ่งเป็นช่องโคตรสวยแม่งไอ้ตอนเล็กเฉยกูงงเลย โอ้ โอกาสแบบว่าโคตรดี มาอีกแล้วเกมฮะ รวมพลคนเมตากุลิดอ่ะ
วาเลโลโบคา
กุลิดแล้วไง
อันเดรส อิเนสตา
กุลิดแล้วไง ตอเลสไม่หลับนะ ตอเลสหาช่องแล้วโยกเข้าใน แล้วยังไง ลองปั่นโอ้โหไม่ได้ไม่ช้าโอ้โหแต่ดูการหาช่องก็รู้ครับว่าแจ่ม นะฮะรอปีอื่นเลย
เบล
ผมบอกเลยเฮ้ยใจติดเลย หาช่องดีอ่ะหาช่องได้ AI ตัวเดียวกันแต่ stat นี่คนละเรื่อง เฮ้ย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
<laughs> พี่แพทนี้ยิงไกลแบบนั้นไม่ได้ต้องกดปั่นด้วยพี่ เฮ้ยตอนเล็ก ต่อ อินเนต้า
เล่นแพรวๆจริงๆนะครับนี่เป็นครั้งนะครับที่เขาโชว์ลีลาการ
อินเนต้า ผ่านมา อุ้ยงงว่ะ พี่เขางง เจอดาบิดบิยาไปหน่อยรู้จักเปล่าน้อง ดาบิดบิยา เอาก็ผ่าน
ใจนะ
ตอนเลสได้ถึงลานได้ถึงอยู่แล้ว อุ้ยเฮ้ยยิงเสาแรกเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ยคาสยาแม่งเซฟอยู่นะเนี่ย ท่านผู้ชม จังหวะนี้ ตอเลส หาช่องหน่อยพี่ ไปแล้วโอ้โหหาช่องโคตรดี ตอนนี้บอลลง ยังไง ดึงมา โอ้โหกูเปิดเลยเปิดบอลออนไลน์
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เปิดบอลออนไลน์ก็มา ดาบิดบิยะ ผ่านมาหนึ่ง หลบมาตอเลส ปั่นโอ้โห ถ้าตัวไอคอนน่ะปั่นแบบนี้นี่ ไม่เหลือแน่นอน นะฮะ โอ้โหตอเลสคนจน แม่งสู้ตอเลสคนรวยไม่ได้วะ ตอเลสคนรวยแม่งเก่งกว่าเยอะเลยวะ ตอเลสคนรวย ไม่ผ่านนะ
ไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
เฮ้ยโอ้โหแม่ง โรนลโด กูเปลี่ยนอะไรกูเปลี่ยนไม่ถึงเลย โอ้โหเอาปัดเข้าโกตัวเองก็มา
เยี่ยมเลยครับ
โอ้ท่านผู้ชม กูปัดเข้าโกตัวเองแม่งเลย งง ตอเลสตอเลสไม่หาช่อง
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เฮ้ย อินเดียต้าเอาเกือบได้เอาได้อยู่ จ่ายมาฮะบุกเก็ต เอาได้อยู่ กันโซล่า พับบอลมา
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เอาตอเลสโอ้โหหาช่อง ยิงเอาไม่ได้เดวิดบิยา โอ้ยตอเลสหาพื้นที่ดีจัด กันโซล่า เฮ้ยเปิดโอ้โหเปิดทำไมเอาโอ้เปิดเข้านานๆที คาเลสปุโยครับ ตีเสมอไปก่อนไม่คิดว่าจะบ่งเข้าเนี่ย
ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศร
เป็นไง
ได้บอกนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติดกว่านี้นะครับ
โอ้โห อินเนต้าเฮ้ยตอเลสไปแล้ว สวยเฮ้ยหาช่องได้อยู่นะ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
กระดกมาทีนึงหาช่องได้แต่ความเร็วแม่งไม่มีไป เอา โอเคปุโยครับเก็บได้เฮ้ยปุโยเล่นดีอยู่นะเล่นเซนเตอร์อะเพราะว่าแผ่นนี้มันไม่ค่อยโดนเปิดโหม่งไงถูกปะ
พอจะอยู่
เอาปุโยมาเล่นเซนเตอร์ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ คราวนี้บอกเลย มาละค่ะไปละ
ของเขา
จะมาดิ
อะไรครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ความคม โรนัลโดตอเลส โอ้โห โอ้ดูดิขนาดดีใจอ่ะวิ่งไปสะดุดพี่เขานิดเดียวจะล้มแล้วอ่ะตอเลสแม่งโคตรบาง โอ้โหตัวไอคอนแบบ
ขาดครับจาก
โอ้เบียดดีจัด ตัวนี้แม่งบางเกิน
ตอเลส
โอ้วิ่งไม่ทันโอ้ดาวิดวิยะโอ้เล่นเยลโล่กัน โดนปูโยไปหนึ่งทีเฮ้ยปูโยแม่ง วันนี้เหนียวจะจัด เหนียวจะจัด เฮ้ยปูโยลามอสเออใช่ว่ะมีเฮ้ยโอ้ยตัวเล็บชี้ลืมจ่ายเฮ้ยได้อยู่ ตัวเล็บชี้ฮะตัวเล็บชี้ฮะ เฮ้ยงงเฮ้ยมาเฮ้ยเอาวะ จังไงจ่ายวะกันโซล่า
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
ออกมา โอ้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้บูเกตให้ดาวิดวิยา
ต้องบอกว่า ได้ลงคอนะครับถือว่ายอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
อุ้ยโอ้โหอ๋อโดนเบียดเมื่อกี้มีดาวิดวิยาของจริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้กูหลบมาได้ไง กูหลบมาได้ไง กูหลบมาได้ไง เอ้าโอ้โหไม่ได้ยิง นาโช
เยโร่
จังหวะนี้ อินเนต้า อุ้ยโอ้โหตอกส้น
แค่ไม่กี่อึดใจแล้วครับ
โอ้ สไตล์สเปนจริง เฮ้ย ลามอส โดนไปหนึ่งที เฮ้ยเอาว่ะลามอสปูโย โชว์ฟอร์มสัตว์ ไปละโอ้โหตอนเล็ชี้ต้องให้ฮะ
ต้องหยุดแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหเสียบเลยท่านผู้ชมฟันไดแบบว่า ตามตอเลสไม่ทันเลยครับตอเลสชี้เห็นป่ะขนาดจ่ายช้า ไม่ยัง เฟี้ยวขนาดนี้อ่ะนาโชบอเรียว อ้าวโอ้โหไม่เสียบโดนด้วย
ถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปจับ
เฮ้ย โดนดาบิดบิย่าไปก่อนโอ้โห
จริงครับ
เอาเรื่องจัดท่านผู้ชม เฮ้ยแม่งใช้เพชรได้ตมว่ะใช้เพชรได้ตมผมบอกเลย
ちもちもちもしってまち楽しい気持ち。雨だからついてないってそれこげあらきな残念前。晴れたから不意に見たに偶然のラッキーってもんじゃない。ちちちちもしもしもピンチが来てちもしがいてちちちモチベーション上げ見てるって見守ってるだけ。みんなどんな問題なんだいそんなもんタフに OK。ちもしは公平だしでもプレシな感じ。